ต้องยอมรับเนาะครับเมื่อคืนนี้ที่งานงิ้วบัวขาว FC แฟนคลับมาหลายแฮงจนบ่มีหม่องเข้าบ่มีหม่องสิมึงนะบางส่วนต้องไปอยู่ข้าง สระน้ำ นั่นก็เสี่ยงต่อการตกน้ำเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแคบอะเนาะ นะครับ ที่ถามว่ากว้างบ่มันก็ผมว่าก็กว้างเติบอยู่นะ ที่เมื่อคืนนี้ที่บัวขาวกุชินารายณ์กาฬสินธุ์เนาะ กว้างเติบอยู่เดะแต่ว่า ที่แคบลงมาถัดที่ทำให้แคบลงมาก็คือ FC ไปหลายแฮง บางส่วนเข้าไม่ถึงน้องอุ๋งอิ๋งบางส่วน บ่สามารถที่จะ ได้เข้าไปเมืองทางหน้างานได้นะครับเนาะหน้าเวทีได้ ก็เลยต้องมาอยู่ข้างเวทีข้างสระน้ำ ฟังเสียงเอาก็ยังดีว่าซั่นป๊าด FC แหมสุดยอดเนาะเมื่อคืนนี้ ท่าน FC ท่านใดได้ไปเนี่ยสิเห็นว่า จำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะที่บ่ได้เบิ่งแล้วก็ บ่สามารถเข้าถึงนะครับเพราะว่าสถานที่บ่เพียงพอต่อจำนวน FC ที่ไปเบิ่งเนาะตรงนี้ก็เข้าใจ บ่าวชลเข้าใจ ที่เพิ่นบ่สามารถที่จะเข้าถึงได้ นะครับ ตอนนี้ เมื่อคืนนี้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะเดินทางมาจากกรุงเทพเพราะว่าช่วงกลางวัน ไปอัดรายการหมอลำไอดอลแล้วก็โชคดีที่ ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้แชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยก็คือออฟสุรพลนะครับเนาะเป็นศิลปิน ใน การดูแลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าง่ายๆคือในทีมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้แชมป์คนแรกของหมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยนะครับ ก็ ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ไปซอยกันโหวตแล้วก็ไปเฮ็ดให้น้องออฟสุรพลได้แชมป์ในครั้งนี้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่ไปโหวตกันนะครับ และบาดนี้หลังจากเสร็จจากรายการหมอลำไอดอลนะครับก็เดินทางมาที่สนามบินดอนเมืองเพื่อที่จะมา ลงเครื่องมาลงที่ ขอนแก่นนะครับหลังจากนั้นก็เดินทางต่อจากขอนแก่นมาที่กาฬสินธุ์นะครับโอ้โหลุยงานหนักมากทั้งพ่อทั้งลูกนะครับน้องอุ๋งอิ๋งพ่อโจลุยงานหนักแฮงพอแต่มาฮอด กาฬสินธุ์แล้วมาฮอดกุชินารายณ์แล้วมาฮอดงานงิ้วบัวขาวแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้พักเลยครับพี่น้อง ขึ้น check sound ต่อเลย นะครับ check sound ต่อเลย สุดยอดยอมรับหัวจิตหัวใจอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่สู้งานมากแล้วก็ห่วงใยความรู้สึกของ FC แฟนคลับมาก นะครับ มาฮอดเวทีมาฮอดหลังเวทีขึ้นเวทีเพื่อที่จะ check sound ต่อเลย สุดยอดครับแล้วมื้อนี้นะครับ FC นะครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม มื้อนี้จะมีหยังแหน่มื้อนี้เป็นไร ช่วงกลางวันอีหลาน้อยก็คงสิบ่ได้พักอีกนั่นแหละนะครับก็ไปถ่าย MV นะครับไปถ่าย MV นะครับ เพลงของเธอเองก็คือเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง พระเอกที่เห็นเลยก็คือบอสโจเพิ่นได้ประกาศแล้วเนาะออฟสุรพลเป็นพระเอก MV ส่วนนางเอกนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นไผนะครับ FC ก็ต้องไปเบิ่งในคลิปเอาว่าผู้ใดสิได้มาเป็นนางเอก MV เนาะนะครับ คลิปเอาถ่ายออกมาแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะนะครับก็ไปรับชมไปให้กำลังใจกัน แต่บ่าวชลเบิ่งแล้วนะครับ นางเอกนี่สิอยู่ใน วงสาวน้อยนี่แหละนะครับแต่ก็บ่แน่เดะเพราะว่าเพลง ของพระเอกวัดศิวดล ก็ยังเอาคนนอกมาเป็นพระเอกก็ มีนะครับเอาคนจากวงอื่นมาเป็นพระเอกก็ยังมีตรงนี้ก็คอยลุ้นกันว่าสิเป็นแบบใดนะตรงนี้อาจจะเป็นเพื่อเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์เหนือเซอร์ไพรส์หรือเปล่าตรงนี้ก็ถ้ารับชมกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เสียใจนำ เสี่ยนนท์เสียใจกับบอสโจเนาะครับนะช่วงบ่ายรถลำโพงเกิดอุบัติเหตุแต่ก็ บ่เป็นหยังหลายเนาะครับบ่เป็นหยังหลายทุกปัญหาก็มีทางออกเนาะก็ดีที่ เพิ่นติดต่อไปทาง อาจารย์สายันนะครับอุบลสายันซาวกะช่วงนี้อาจารย์สายันเพิ่นว่างพอดีนะครับก็เลยได้มาซอยงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มพิกัดเลยนะครับเอารถลำโพงเพิ่นมาซอยสุดยอดครับนี่ก็คือในวิกฤตยังมีโอกาสนะครับก็ขอบคุณอาจารย์สายันที่ ได้มาซอย บอสโจได้มาซอยเสี่ยนนท์นะครับบอสเสี่ยนนท์ก็บอกว่าถ้าบ่มี ท่านบ่ได้อาจารย์สายันนี่ก็แย่เลยนะครับเพิ่นก็บอกว่ายังนึกภาพงานที่ กุชีลาลายกาฬสินธุ์เลยว่ามันสิออกมาลักษณะใดเพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุแต่ก็โชคดีที่ อาจารย์สายันเพิ่น มาเสริมทัพได้ทันเวลาเพิ่นว่างพอดีนี่ก็คือบุญพาวาสนาส่งเนาะพี่น้อง สิได้มาเฮ็ดร่วมกันสิได้มาร่วมกันก็ได้ร่วมกันคือเก่านะครับ ก็ให้กำลังใจบอสโจให้กำลังใจเสี่ยนนท์ให้กำลังใจทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมทั้งน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าช่วงนี้งานชุกงานชุมจริงๆใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะอากาศก็เย็นก็หนาวมาแล้ว FC แฟนคลับก็ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อครับเด้อไปไสมาไสก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง ใส่เสื้อหนาๆนะครับท่านออกนอกบ้านก็ใส่ถุงมือแน่ใส่หมวกแน่ใส่ถุงเท้าแน่นะครับก็ จะช่วย รักษาสุขภาพไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับทุกคน มื้อนี้อย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาน้อยถ่าย MV เพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องพระเอกรู้แล้วออฟสุรศักดิ์แต่นางเอกต้องลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะครับส่วนงานมื้อนี้นะครับงานมื้อนี้อยู่ที่ขอนแก่นเนาะ งานวันนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ งานวันนี้อยู่ที่ขอนแก่นที่ บ้านนาแพงนะครับ โรงเรียนบ้านนาแพง ตำบลนาแพง อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น FC แฟนคลับอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งหลายๆนี่เด้อครับเด้อ ช่วงนี้ นางลุยงานเต็มที่ แล้วก็ MV เพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้องจะปล่อยวันที่ 26 แล้วนะครับเนาะ MV จะออกมาเป็นลักษณะใดจะม่วนจะ ถึกใจขนาดใดต้องรอชมวันที่ 26 นะครับ ส่วนมื้ออื่นวันที่ 24 นะครับ จะปล่อยเพลงของวัดศิวดลนะครับก็ไปชมไปให้กำลังใจกันคือเก่านะครับก็ถือว่าอีหล่าน้อยก็ได้ไปเป็นนางเอกใน MV เพลงนี้นำก็ไปให้กำลังใจกันหลายๆนะครับเนาะนี่ก็คือโปรแกรมคร่าวๆของงานที่เหลือของเดือนธันวาคมนะครับ วันที่ 23 โรงเรียนบ้านนาแพงคือมื้อนี้เนาะตำบลนาแพงอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น วันที่ 24 นะครับบ้านโจดนะครับตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 25 นะครับบ้านโนนงิ้วตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 26 นะครับบ้าน แม่ย่าขอนบ่ แม่ย่าขอมบ่ตำบล บ้านแม่ย่าซอม ตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว วันที่ 27 นะครับ วัด ปอพานตำบลทุ่งอลุง บ่ อำเภอโชคชัยจังหวัดโคราช วันที่ 28 นะครับอยู่ที่หนองหงส์บุรีรัมย์วันที่ 29 อยู่ที่เมืองศรีสะเกษวันที่ 30 อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษวันที่ 31 สิ้นปีนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับนี่คือ โปรแกรม ช่วงที่เหลือนะพี่น้องเนาะ นะครับช่วงที่เหลือเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ให้มึงกันสิเห็นชัด นี่ครับนี่คือโปรแกรม ที่เหลือของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ ไปรับชมไปให้กำลังใจกันหลายๆนะครับพื้นที่ใดอยู่ใกล้ๆกับไปให้กำลังใจหลาน้อยนะครับก็ยินดีด้วยเมื่อคืนนี่ก็นะออฟสุรพลก็ได้แชมป์คนแรกในนามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ลุยงานเต็มที่มื้อนี้ก็ลุยคือเก่านะครับนะกลับไปให้กำลังใจอีหลาน้อยละและก็ทีมงานหลายๆนะครับเด้อคลิปนี้บ่าวชลลาพี่ละน้องไปก่อนสวัสดีครับ